ปลาตาเป็นตาแซ่บแท้ กะมันอยู่เดะล่ะ
มันตรวจตรวจจน
อ้าวพี่น้องบ้านข่อยฝนตกลิ้น ฝนตกปรอยๆ เพราะว่าอยู่มันเป็น หนาวหนาวเย็นเย็นแล้วก็เป็นฟ้ามืดมืดแหล่ๆพี่น้อง บัดใดแท้มันฝนตกลิ้นจ้ะ ฮ้วยอากาศจั่งซี้นะ จี่ข้าวกินเท่าแหล้ว <laughs> ดังไฟฝิง จี่ข้าวกินเท่าตั่วเนาะพี่น้อง เฮ็ดหยังแต่เช้าแท้ตา แม่ <laughs> แม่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 นหยังล่ะ <laughs> ตาเจ้าทำอะไร หูหูหู อืมโอ้ยโอ้ยโอ้ย อืม โอ้ยโอ้ย อือหือ อืม โดดออกใส่ขี้ดินมัน ถ่ายน้ำปลาก่อนพี่น้อง ถ้าบ่ถ่ายน้ำมันสิตุ๋ย เราต้องถ่ายน้ำบ่อยๆ ถ่ายน้ำแล้วว่าสิเป็นลาบปลาดุกซั้นเดะ สิเอาซาวหาปลาดุกมา มาลาบ เราสิจับปลาดุกพี่น้อง เออ ระวังนะ
หาปลาดุก
อืม ก่อน นี่ค่ะปลาดุก ปลาดุกนา ผลตัวหนึ่งนอนเอเลียดอยู่ ลาบหลายๆเลย จักสี่โต ห้าโตก็ว่าไป อืม กินอือ โอ้ย งามๆเลยนะตาเนาะ มันปลาคอมีตัวงามๆปลาเข็งอยู่อีกซ้ำหนึ่งบ่ทันได้เอามาเปลี่ยนน้ำคือกัน เออ ใครอยากกินปลานา ไม่ใช่ปลาตลาด <laughs> ปลาหน้าปลาบานไหมค่ะพี่น้องมาไปกินเด้อ แกงใส่สายบัวสิแซ่บเลยเนาะ อันนี้เป็นปลาเข็งพี่น้อง ปลาเข็งใส่งามๆปิ้งห้อยเกียให้ไว้ในเด้อตา ปัดตอนเฮาเกี่ยวข้าวนี่แฮ่งสิโตงามเพราะว่า ยังหลายอยู่พี่น้องเอาบ่หมดเมียก่อนนะ ปวดดินถวดๆอยู่ ไปพี่น้องบาน พ่อใหญ่อ้อยเลาสิไป ปิ้งปลาดุกลาบ ปลาตาเป็นตาแซ่บแท้ กะมันอยู่เดะล่ะ
มันตัวตัวจน
อืมพี่น้อง ตาอ๋อยเลาปิ้งปลาดุก ปลาดุกปลาข่อนนั่นล่ะพี่น้องกะมันอยู่เดะล่ะปลานา ไผว่าบ่มันมันอยู่เพราะว่าเพิ่น มันหน้านี้มันปลามันแม่นบ่เนาะ
มันหลาปลายหอมเนาะ
อาหน้านี่ โอ้หอมพี่น้องสิปิ้งลาบ เดี๋ยวเอาถ่านใส่ก่อนข้อยสิเผาหมากลิ้นฟ้าให้เจ้า เผาหมากลิ้นฟ้าจ้ะพี่น้อง บางคนเพิ่นก็มักเผาบางคนเพิ่นก็มักกินดิบเนาะ อืมเผาแล้วมันก็สิอ่อนๆนุ่มๆ เผากินกับลาบ ปลาดุกแซ่บๆ พี่น้องเผาก็สิเป็นจั่งซี้ เผาให้มันไหม้ๆแล้วก็ไปลอกเกล็ดดำๆนี่ออกล้างลอกออกดีๆ อืม เผามะเขือคืนใส่นำมันจั่งแซ่บ อันนี้มะเขือคืนนะพี่น้องบ่แม่นมะเขือพลอยไม่ใช่มะเขือเปราะนะคะทุกคน เราก็จะเผา ได้ยินฮอดเสียงกับแก้พี่น้อง เรือนข้อยมีกับแก้เด้อบาด เอาไว้ท่าไล่หนู ไล่แมงให้เขากินแมง <laughs> สับแล้วเอามาผัดติตา
คั่ว
คั่วให้มันสุกอีก
อืม
พ่อใหญ่อ๋อย
กรอบๆจังนะ
ขนาดปิ้งแล้วไปไปฟักให้มุ่นแล้วเอามา คั่วใส่น้ำมันนิดหนึ่งพี่น้องเลาอยากให้มันกรอบๆจักหน่อยว่าซั้นว่าให้มันสุกๆกรอบๆพะนะเพิ่นว่า เอาไว้หั่น ใบมะกรูด
มีอะไรของเขาดิ
ผักหอมผักชี อันนี้ดวงเลาซื้อสี่ร้อยพะนะ
ร้อยเดียว
อ้อ เลาว่าซื้อสี่ร้อยได้มีดดวงนั้น
ตั้งนาน
หนักแต่ว่าเลาว่าบ่งามส่ำของเรา อุ้ยสองร้อยหนึ่งติพะนะเลาว่าเลยว่าแม่น
มันขึ้นซื้อ มันขึ้นซื้อเรียกของแพง
ฮะ
เป็นโอท็อปของเขาแพง
อืม ข้อยซื้อมีดมาให้เฒ่าพ่อพี่น้องอยู่อั่นแพร่ สองร้อยเลาว่าว้ายคือถูกแท้ ดวงนั้น เลาซื้อใหม่สี่ร้อยเดะนั่นเลาว่า อั่น ต่อเขาบักคักเขาฮ้องสี่ร้อยกว่าเกือบห้าร้อยเลาต่อได้สี่ร้อย พ่อค้าเข็นมาขายนะ เลาเลยว่าของข้อยดีกว่าว่าซั้น <laughs> ถ้าเห็นซื้อมาให้พ่ออีกแหน่เด้อ <laughs> เลาสิเอามาหยังกะดักกะด้อ
มันด่างมันเนาะ
มีดโต้อือ ซื้อมีดโต้มาให้เลา ไปเหนืออยากได้หยังเป็นของฝาก อยากได้มีดโต้พะนะพี่น้อง <laughs> ผู้เฒ่าเนาะเอาบัดนี้ยายติ๊ก สิมาปรุงเด้อพี่น้องพ่อใหญ่อ๋อยเลาเตรียมไว้ให้หมดซุอย่างซุแนวน่ะเห็นบ่ อืมพี่น้องมื้อนี้มันครึ้มฝนตกริน อันเปิดแฟลชก่อน อันนี้ ปลาดุกที่เราสับแล้วเราก็เอาไปคั่วให้มันแห้งๆนะ อันนี้ก็ผักนางตางหญ้าเราเตรียมไว้ให้หมดแล้วเหลือตั้งแต่ปรุงปรุงนี่ยายติ๊กสิปรุงเองมะเขือนั่นก็เผาแล้วพี่น้อง ลาบปลาดุกยายติ๊กก็เสร็จแล้วเด้อ ยายติ๊กปรุงด้วยพริกผงข้าวคั่ว ปลาแดกน้ำปลาผงชูรส หมากนาวพี่น้องอันนี้ปรุงเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องจ๋า ขั้นตอนปรุงนั้นบ่ได้เฮ็ด อืมบ่มีคนถือกล้อง อืมแซ่บแล้วพี่น้องจ๋า แซ่บมันยายติ๊กสิซิม ให้พี่ให้น้องเบิ่งแซ่บคือหยังนี่ ใส่มะเขือคืนลงไปนำซะแล้ว อืม อืม ลาบปลา แซ่บอีหลีพี่น้องแนวกินบ้านๆเนาะเอายายติ๊กสิหั่นหมากลิ้นฟ้าก่อนเนาะ เอาพี่น้องบาดนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วเด้เฮ็ดแนวกินเฮาเบิ่งดูผักเป็นกระตุก <laughs> ผักมาเป็นถาดเลยค่ะพี่น้องหมากลิ้นฟ้าดิบหมากลิ้นฟ้าสุกหมูสุกก็มีข่า ข่าอ่อนทางนั้นเป็นใบมะตูมแขกค่ะพี่น้อง ยอดมะตูมแขกเก็บมาจากนาผักกระเฉดพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เป็นลาบปลาสุกเรียบร้อย อันนี้พ่อใหญ่อ้อยเราเฮ็ดเป็นต้มน้ำซุปพะนะพี่น้อง <laughs> อันหมูกระดูกหมูหัวปลานั่นล่ะเราเอาไปต้มเป็นน้ำซุปแล้วว่าสดพอหลองคอแน่ว่าซั่นเดะ ป๊าดพี่น้องผักนางตางหญ้าเฮาหลายแรงเต็มพาข้าวเลยค่ะพี่น้องเอ้ยปาค่ะพี่น้องมาไปกินข้าวเช้านำกัน กินข้าวเช้าแซ่บๆกินแล้วก็สิออกไปหาเฮ็ดการเฮ็ดงานเนาะพี่น้องเนาะ เอาคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า <laughs> มาเด้อพี่น้องเด้อมากินข้าวนำยายติ๊ก แซ่บๆนำกันพี่น้อง